ดูบอลหลังบ้าน สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ครับเป็นวันศุกร์ที่ 10 กันยายน ปี 2564 นะครับ ก็เป็นวันศุกร์ที่บอลลีกจะกลับมาเตะกันแล้วนะครับ ซึ่งฟุตบอลวันนี้เนี่ยก็พอมีอยู่บ้างนะครับ แล้วก็เป็นลีกรองซะส่วนใหญ่นะครับ ลีกใหญ่ๆเนี่ยจะเริ่มเตะกันในวันพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งเป็นวันเสาร์เนี่ยพูดง่ายๆว่าฟุตบอลคับคั่งแน่นอนนะครับก็ก่อนที่จะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์นะครับ ผมก็อยากฝากช่องทางการติดตามที่ Facebook ครับ Facebook Fanpage ดูบอลหลังบ้านนะครับ นอกจากจะมีการวิเคราะห์ฟุตบอลแล้วเนี่ย ก็ยังจะมีข่าวสารวงการฟุตบอลให้ได้ติดตามกันนะครับ แล้วก็ที่ YouTube ครับ ดูบอลหลังบ้าน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ฮะผมก็ขอหยิบคู่ของ เบอร์มิงแฮมซิตี้ครับ เจอกับดาร์บี้เคาน์ตี้นะในศึกแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับ ทั้งสองทีมเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นทีมที่เคยไปโลดเล่นอยู่บนพรีเมียร์ลีกมาบ้างนะครับนะโดยเฉพาะในช่วงยุค 90 นะครับ สำหรับเบอร์มิงแฮม มีกุนซืออย่างรีโบเยอร์เป็นผู้จัดการทีมนะครับ แล้วก็ดาร์บี้เคาน์ตี้นะก็จะมีกุนซืออย่างเวนรูนี่เป็นผู้จัดการทีม เรามาดูอันดับตารางคะแนนกันหน่อยครับคู่นี้ฮะเจ้าบ้านครับเบอร์มิงแฮมซิตี้ครับแข่งไปแล้ว 5 นัดครับ ชนะไป 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับยิงได้ 7 เสียไป 3 ประตูนะฮะมี 8 คะแนนนะครับ ส่วนดาร์บี้เคาน์ตี้ครับแข่งไปแล้ว 5 นัดครับ ชนะไป 1 เสมอไป 3 แล้วก็แพ้ 1 เกมครับ ยิงได้ 4 เสีย 4 นะครับมี 6 คะแนนก็ต้องบอกว่าดาร์บี้เคาน์ตี้หนักไปทางเสมอซะส่วนใหญ่นะครับ เรามาดูสถิติคู่นี้กันหน่อยครับ ผลงานที่เจอกันนะครับคู่นี้ครับ นับย้อนกลับไป 6 นัดหลังสุดครับ 6 นัดหลังสุดเนี่ยเป็นเจ้าบ้านครับเบอร์มิงแฮมซิตี้เนี่ยชนะไปได้ 1 ครั้งครับเสมอไป 1 เกม แล้วก็นอกนั้นเนี่ยเป็นดาร์บี้เคาน์ตี้ฮะชนะไปถึง 4 เกมครับ ซึ่งเกมล่าสุดนะที่เจอกันครับเป็นดาร์บี้เคาน์ตี้เปิดบ้านแพ้กับเบอร์มิงแฮมนะครับ เรามาดู 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันหน่อยครับ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเนี่ยเจ้าบ้านครับเบอร์มิงแฮมซิตี้ฮะมีชนะไป 1 เกมนะครับแล้วก็เสมอ 2 แพ้ไป 2 เกมนะครับโดยเกมล่าสุดเนี่ยเป็นเกมที่เสมอกับบาร์นสลีย์ไป 1-1 ครับในศึกแชมเปี้ยนชิพ ส่วนดาร์บี้เคาน์ตี้ครับ 5 นัดหลังสุดเนี่ยมีชนะ 1 เกมครับเสมอ 2 แล้วก็แพ้ 2 ครับเหมือนกันเลยนะครับโดยเกมล่าสุดเนี่ยดาร์บี้เสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป 1-1 ครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้ง 2 ทีมกันหน่อยครับ เริ่มจากเจ้าบ้านครับตาลูกโลกเบอร์มิงแฮมซิตี้ภายใต้การคุมทีมของรีโบเยอร์ฮะผลงาน 5 เกมแรกเนี่ยเก็บชัยไปได้แค่ 2 นัดเองนะครับส่วนความพร้อมในเกมนี้เนี่ยจะไม่มีดีออนแซนเดอร์สันกับนิวเอเชริตเนื่องจากติดอาการบาดเจ็บนะครับส่วนผู้เล่นรายอื่นๆเนี่ยก็ยังอยู่กันครบนะครับไม่ว่าจะเป็นแกรี่การ์ดเนอร์ทาฮิชชองเนี่ยเป็นตัวปั้นเกมนะครับแล้วก็ลูคัสยุคิวิตกับสกอตโฮแกนคาดว่าน่าจะลงล่าตะข่ายในเกมวันนี้นะครับส่วนทีมเยือนฮะภายใต้การคุมทีมของเวลูนี่นะครับก็ต้องบอกว่าผลงานยังลุ่มๆดอนๆอยู่นะวันนี้เวลูนี่จะไม่มีโคริมคาซิมริชาร์ดคริสเตียนบิยลิกเจสันไนท์แล้วก็เฟตตี้เอโบเชเล่นะครับก็ขาดอยู่หลายตัวเหมือนกันนะฮะส่วนผู้เล่นรายอื่นก็ยังอยู่กันครบครับไม่ว่าจะเป็นคามิลจอชเวียกเลเวลมอริสันและก็ลุยชิปลี่นะครับ เรามาดู11ผู้เล่นที่คาดการณ์กันว่าจะลงกันในวันนี้ของทั้ง2ทีมกันนะครับ เริ่มจากเจ้าบ้านครับคาดว่าจะมาในระบบ 3-5-2 นะครับ ผู้รักษาประตูก็จะใช้ซาคิดนะครับแนวรับ3คนครับก็จะมีมาร์คโรเบิร์ตฮาร์รี่ดีนแล้วก็คริสเตียนเพเทอร์สันนะครับกลาง5คนครับเริ่มจากริมเส้นฝั่งขวาก็จะเป็นแม็กซิมคอลินฝั่งซ้ายก็จะเป็นเชลมี่เบล่านะครับตรงกลาง3คนครับก็จะมีอีวานซันซิสไรอันวูดส์ทาติชองนะครับหน้าคู่วันนี้คาดว่าจะใช้สกอตโฮแกนจับคู่กับทรอยดีนี่นะครับ ดาร์บี้เคาน์ตี้ครับคาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูก็จะใช้เคเล่ลูส แนวรับ 4 คนครับวันนี้ก็จะใช้นาธานบายเคอร์ซิสเดวี่จับคู่กับฟิลจากิก้าส่วนฝั่งซ้ายก็จะใช้เค้กโฟซิสนะครับ กลางรับ 2 คนครับวันนี้จะใช้แม็กเบิร์ดเกรมชินนี่นะครับแนวรุก3ครับวันนี้จะมีลาเวลโมริสันเป็นตัวปั้นเกมขนาบข้างด้วยลุยชิบวี่แล้วก็คามิลจอร์ดเวียกนะครับหน้าเป้าจะใช้แซมบอลด็อกนะฮะ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับวันนี้ครับเจ้าบ้านเบอร์มิงแฮมฮะที่เล่นในบ้านตัวเองนะครับแต่ว่าผลงานในบ้านของเจ้าตาลูกโลกเนี่ยไม่ค่อยจะสู้ดีนักนะครับพอผมลองมาหาข้อมูลจากการเล่นในบ้านของเบอร์มิงแฮมนะครับ3เกมหลังสุดเนี่ยเบอร์มิงแฮมไม่สามารถชนะในบ้านตัวเองได้เลยนะครับแล้วผลงาน3เกมหลังสุดเนี่ยที่เล่นในบ้านเนี่ยเป็นผลงานของฤดูกาลนี้ด้วยนะครับส่วนทีมเยือนฮะดาร์บี้เคาน์ตี้วันนี้เนี่ยผลงานก็ยังลุ่มๆดอนๆนะเกมนอกบ้านล่าสุดก็ บุกไปเชือดฮอลซิตี้มา 1-0 นะครับก็อยู่ในช่วงกำลังเรียกความมั่นใจกันอยู่นะครับสำหรับดาร์บี้เคาน์ตี้หรือเจ้าแกะเขาเหล็กนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเวลูนี่ก็ค่อนข้างจะเน้นพิเศษและคาดว่าจะมาเปิดเกมลุกใส่เบอร์มิงแฮมซิตี้เป็นอย่างแน่นอนครับและก็เจ้าบ้านเนี่ยการวางหลัง3ตัวนะครับใช้กลาง5ตัววันนี้คาดว่าจะเน้นตรงกลางเป็นพิเศษนะฮะสำหรับคู่นี้ฮะเรทราคาที่เปิดมาเป็นเจ้าบ้านต่อครึ่งลูกนะครับจะเนื่องด้วยอันดับตารางคะแนนกับ ผลงานนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผลงานก็ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นะแต่ว่าเบอร์มิงแฮมได้เปรียบที่ตรงได้เล่นในบ้านตัวเองนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ย หากมองลึกๆแล้วเนี่ยเป็นเกมที่สูสีกันอย่างมากๆนะครับและผมมองว่าจากเรทราคาที่เปิดมานะครับมีโอกาสสูงนะคู่นี้ครับที่จะเสมอกันนะครับนะแล้วก็ถ้าให้เลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับเรทราคาครึ่งลูกขออยู่รองที่ดาร์บี้เคาน์ตี้ ฟันธงลองดาร์บี้มีชัยแน่นอน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้นะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับที่ Facebook Fanpage นะดูบอลหลังบ้านนะครับแล้วก็ YouTube ฮะดูบอลหลังบ้านเช่นเดียวกันนะครับเราก็จะมาพบเจอกันในช่วงบ่ายๆนะครับในทุกๆวันนะครับหากใครมีข้อคิดเห็นอะไรนะครับอยากจะคอมเมนต์อยากจะพูดคุยกับทีมงานคอมเมนต์ได้เลยนะครับทีมงานพร้อมตอบคำถามนะครับ สำหรับวันนี้ทางทีมงานดูบอลหลังบ้านต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ